สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวครูจะมาสอนเรื่องอ่าตารางค่าความจริงเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยต่อเนื่องจากครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วเรา เรียนในเรื่องของการหาค่าความจริงใช่ไหมคะอันนี้ก็เหมือนกันจะเป็นหาค่าความจริง แต่ค่าความจริงพวกนี้มันจะมีหลายกรณี ในกรณีที่เขาให้ประพจน์มาหลายๆประพจน์แล้วมันหาได้ค่าความจริงที่แตกต่างกันนะคะหาค่าความจริงที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นเราไปดูกันเลยเนาะว่าหายังไงทีนี้ถ้าเราเจอ การหาค่าความจริง ที่มันมีหลายกรณีเราก็จะสร้างเป็นตารางทีนี้ถ้าเราก่อนจะดูตารางเราก็ต้องดูก่อนว่าประพจน์ที่เขาให้มาเนี่ยมีกี่ประพจน์นะคะ ถ้ามันมีหนึ่งประพจน์ครูสอนไปแล้วถ้ามันมีหนึ่งประพจน์ ก็คือจะมีค่าความจริงสองค่าก็คือความค่าความจริงที่เป็นจริงกับค่าความจริงที่เป็นเท็จใช่ไหมคะถ้ามันมีสองประพจน์มันก็จะแบ่งเป็นอะไรคะ แบบนะ ก็จะแบ่ง เป็น P กับ Q ใช่ไหมสองประพจน์ก็คือจะเป็นถ้า P เป็นจริง Q อาจจะเป็นจริง P เป็นจริง Q อาจจะเป็นเท็จ P เป็นเท็จ Q เป็นจริงแล้วก็ P เป็น เท็จ Q เป็นเท็จก็คือเป็นเท็จทั้งคู่ก็จะเกิดขึ้นทั้งหมดสี่กรณีเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าครูบอกว่าอยากรู้ว่ามันมีกี่กรณีให้เอาไปยก กำลังสอง ยกกำลังสอง เห็นไหม ยกกำลังสองนะคะ ก็จะได้สองกำลังสองเท่ากับสี่เห็นไหมมีประพจน์ก็คือยกกำลังสอง มีสองประพจน์ใช่ไหมถ้ามันมีสามประพจน์ก็เอาสองยกกำลังอะไรคะยกกำลังสามก็ได้เท่ากับสองคูณกันกี่ตัว สามตัวก็เท่ากับแปดถ้ามันมีสี่ประพจน์ ก็สองยกกำลังสี่ถ้ามันมีเยอะๆก็เป็น n ใช่ไหมก็เป็นสองกำลัง n ก็ตามจำนวนประพจน์ซึ่งอีตัวเลขยกกำลังตรงเนี้ยก็คือตามจำนวนประพจน์ที่เขาให้มาดูจากข้อนี้แล้วกันค่ะข้อนี้ เขาให้มาว่ากำหนดให้ P Q R S เป็นประพจน์ จงสร้างตารางค่าความจริงของรูปแบบประพจน์ต่อไปนี้ ข้อแรกค่ะ P ถ้า P แล้ว Q และ R ถ้า P แล้ว Q และ R อันเนี้ยเขาให้มากี่ประพจน์คะสองประพจน์ถูกไหมคือ P กับ Q เพราะฉะนั้นเราต้องดูก่อนว่าถ้าสองประพจน์เนี่ยมันจะมีกี่กรณีก็เอาสองยกกำลังอะไรคะสองยกกำลังสองก็เท่ากับ สี่ถูกไหมสองกำลังสองเท่ากับสี่ต้องมีสี่กรณีครูก็สร้างตารางเลยค่ะ มี P กับ Q อ่า P กับ Q มีสี่กรณีก็คืออะไรบ้าง จริงจริงนะจริงเท็จ เท็จจริง แล้วก็เท็จเท็จ ใช่ไหมคะ ทีนี้เวลาทำเราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เจอวงเล็บทำวงเล็บก่อน เพราะฉะนั้นนะข้อนี้ครูก็ทำวงเล็บก่อนก็คือ P และ Q นะทำวงเล็บก่อน P และ Q เชื่อมด้วยและบอกไปแล้ว ถ้าเชื่อมด้วยและมีกรณีเดียวที่เป็นจริงก็คือจริงและจริง เพราะฉะนั้นครูก็ดูเลยค่ะ P อยู่นี่ Q อยู่นี่ จริงและจริงได้จริง จริงและเท็จได้เท็จ เท็จและจริงได้เท็จ และเท็จและเท็จได้ เท็จ พอเสร็จแล้วครูทำในวงเล็บเสร็จแล้วครูก็ทำทั้งหมด ทั้งหมดตรงนี้ก็จะได้ ก็จะได้ P แล้ว P และ Q ทีเนี้ยเราจะดูว่ามันเชื่อมด้วยอะไร เชื่อมด้วยถ้าแล้ว คือตัวหน้าคือ P ครูก็จะดูที่ช่อง P ตัวหลังคืออะไรคะ P และ Q ครูก็ดูที่ช่อง P และ Q เชื่อมด้วยอะไรคะ เชื่อมด้วยถ้าแล้ว ถ้าแล้วครูก็ดูเลยค่ะ ตาราง P จริงแล้วจริง เชื่อมด้วยถ้าแล้วมีกรณีเดียวที่เป็นเท็จก็คือหน้าจริงหลังเท็จใช่ไหมที่เหลือเป็นอะไรหมดเลย ที่เหลือเป็นจริงหมดเลย ครูก็ดูเลยค่ะ หน้าจริงหลังจริงได้จริง หน้าจริงหลังเท็จได้เท็จ หน้าเท็จหน้าเท็จครูให้เป็นจริงหมดเลย เพราะฉะนั้นครูก็สร้างตารางค่าความจริง ได้แบบนี้ ได้แบบนี้ นี่สี่กรณี กรณีแรก ถ้า P เป็นจริง Q เป็นจริง ค่าที่ได้จะเป็นจริง ถ้า P เป็นจริง Q เป็นเท็จ ค่าจะได้ที่จะเป็นเท็จ ถ้า P เป็นเท็จ Q เป็นจริง ค่าที่ได้จะเป็นจริง แล้วก็ P เป็นเท็จ Q เป็นเท็จก็ได้จริง เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นเท็จกรณีเดียว เนาะ อันเนี้ยจะเป็นการแจกแจงทุกกรณีเลย อ่ะ ลองดูข้อต่อไปค่ะ ข้อนี้ P และ not Q หรือ not R อ่ะ ทีนี้ดูค่ะ มีกี่กรณีคะ ก่อนอื่นจะดูว่ามีกี่กี่กรณีก็ต้องดูที่ประพจน์ถูกไหม เขาให้มาพจน์อะไรมา P Q R เพราะฉะนั้นมีสามประพจน์ก็เป็นสองกำลังไรสองกำลังสามเท่ากับ แปด ต้องมีแปดกรณีครูก็สร้างตารางเลยค่ะแปดช่อง มีอะไรบ้าง มี P มี Q และมี R เห็นไหมคะ ทีนี้เวลาเราจะเขียนกรณีง่ายมาก ครูจะเขียนเริ่มตั้งแต่หลังเลย มันอ่าทั้งหน้าก็ได้ ทั้งหลังก็ได้ อ่าครูจะแบ่ง แบ่ง แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่ง อย่างเช่น ถ้ามันมีแปดกรณี ตัวแรกครูจะแบ่งครึ่ง จริงกับเท็จเป็นครึ่งหนึ่งก็คือสี่กับสี่ ก็เป็นจริง จริง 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 แล้วก็เท็จ เท็จ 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 ต่อไป Q ครูจะแบ่งสอง แบ่งสองก็เป็น จริงจริงเท็จ เท็จ จริงจริงเท็จเท็จและสุดท้ายสลับค่ะจริงเท็จ จริงเท็จ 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 หรือหนูจะเอาไปแยกเป็นแบบ แผนภาพต้นไม้ก็ได้แต่ว่าอันนี้ครูสอนวิธีการแบ่งที่ง่ายเราจะได้ไม่ต้องจำเยอะว่าถ้ามันมีแปดกรณีอันแรกแบ่งสี่ อันอันที่สองแบ่งสองแล้วก็แบ่งหนึ่งถูกไหมคะแต่ถ้ามันมีมากกว่านั้นก็แบ่งครึ่งก่อนแล้วค่อยแบ่งทีละครึ่งเลยทีละครึ่งทีละครึ่ง โอเคไหมจะได้ง่ายนะคะอ่ะทีนี้เราก็มาดูค่ะว่าเราจะทำอะไรก่อน อ่าทำในวงเล็บก่อนไหมอ่ะถ้าทำในวงเล็บก่อนทีนี้พอเจอในวงเล็บ P และ not Q เราก็ต้องทำอะไรก่อนคะทำ not Q ครูก็ดูที่ช่อง not Q ค่ะ not Q เป็นอะไรคะจริงจริงเท็จเท็จจริงจริงเท็จเท็จครูก็ not ก็คือตรงข้ามก็ต้องเป็นอะไร เท็จเท็จจริงจริง เท็จ เท็จ จริง จริง ใช่ไหมสลับกันทีนี้ก็เลยทำได้แล้วค่ะ P และ not Q P และ not Q ครูก็ดูที่ช่อง P กับช่อง not Q เชื่อมเนี่ยเชื่อมด้วยอะไรเชื่อมด้วยและเชื่อมด้วยและต้องเป็นจริงทั้งคู่ถึงจะเป็นจริงถ้ามันมีเท็จเป็นเท็จหมดเลยครูมองเลยอันนี้เป็นเท็จ เป็นเท็จอันนี้ไม่มีเท็จก็เป็นจริง จริงเท็จ เท็จ เท็จเท็จ เห็นไหมมันจะมองง่ายขึ้นและสุดท้ายค่ะ เราต้องทำอะไรคะทำ not R not R ก็ตรงข้ามกับ R R คือจริงเท็จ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 ใช่ไหมเพราะฉะนั้น not R ก็ต้องเป็นอะไรคะ เท็จจริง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  เห็นไหมแล้วก็เอาทั้งสองอันมาเชื่อมกันในวงเล็บก็คือ P และ not Q เชื่อมด้วยหรือกับ not R อ่ะทีนี้มันจะดูเชื่อมด้วยหรือแล้วเราก็จะดูสองช่องนี้เพราะว่าเอาสองช่องนี้มาเชื่อมด้วยหรือใช่ไหมคะเราก็ไปดู concept ของหรือที่ให้ไว้ก็คืออะไรถ้าเชื่อมด้วยหรือต้องเป็นเท็จทั้งคู่ถึงจะเป็นเท็จแต่ถ้ามันมีจริงเป็นจริงเลยเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเท็จหรือเท็จได้เท็จเท็จหรือจริงได้จริง จริงหรือเท็จได้จริงจริงหรือจริงได้จริงเท็จหรือเท็จได้เท็จ เป็นจริง เท็จและ จริง ก็จะได้ทั้งหมดแปดกรณี เห็นไหมคะ แปดกรณีทีนี้เวลาทำให้ค่อยๆทำนะดูดีๆก่อนเวลาก่อนที่หนูจะทำข้อสอบทำตารางค่าความจริงหนูเข้าห้องสอบอย่างเงี้ยหนูเขียนตารางค่าความจริงไม่ใช่ให้เขียนเข้าไปนะหมายความว่าให้จำไปแล้วพอเข้าไปปุ๊บหนูนั่งเขียนตารางก่อนแล้วเสร็จแล้วหนูก็เอาตารางมาเทียบดูมันจะกันการลืมได้ดีมากถ้าใครยังจำไม่แม่น นะคะ ถ้าใครยังจำไม่แม่น แต่ถ้าใครจำ concept ที่ครูบอกได้ ใครจำ concept ที่ครูบอกได้ หนูจะไปได้เร็ว อย่างเช่นเชื่อมด้วยและ หนูก็ดู concept ของมันเชื่อมด้วยและ ต้องมีเท็จถึงจะเป็นเท็จ เชื่อมด้วยหรือต้องมีจริงถึงจะเป็นจริงเห็นไหมคะ เชื่อมด้วยถ้าแล้วเป็นเท็จกรณีเดียวคือหน้าจริงหลังเท็จ เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อเป็นอ่าเหมือนกันเป็นจริง ต่างกันเป็นเท็จ ถ้าหนูมอง concept แบบนี้หนูจะทำได้หมดเลยนะคะอ่ะ ข้อนี้ P และ not Q และ R อันนี้มีกี่กรณีคะ อันนี้มีทั้งหมดสามประพจน์ก็เอาสองกำลังอะไรสองกำลังสามเหมือนเดิมก็คือสองคูณกันสามตัว ถูกไหมได้เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับแปดครูก็สร้างแปดช่องแปดช่องเหมือนเดิมค่ะ มีสามประพจน์ก็คือ P Q และ R มีแปดก็แบ่งสี่ตัวแรกแบ่งสี่จริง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  เท็จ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  ไหมคะจริง จริงเท็จเท็จ จริงจริงเท็จ เท็จเห็นไหมคะแบ่งสี่แบ่งสองแล้วก็แบ่งหนึ่งจริงเท็จ จริงเท็จ จริงเท็จ จริงเท็จแล้วก็ทำในวงเล็บซึ่งในวงเล็บมันมี not ด้วยก็เป็น not Q ใช่ไหมคะดูที่ช่อง Q Q เป็นอะไรคะจริงจริงเท็จเท็จจริงจริงเท็จเท็จอันนี้ก็ต้องเป็นเท็จเท็จจริงจริงเท็จเท็จจริงจริง แล้วก็ทำเลยค่ะ not Q และ R เห็นไหมเราก็ดูที่ not Q เชื่อมด้วยและ R อยู่นี่ เชื่อมด้วยและมีเท็จเป็นเท็จเลยอันแรกมีเท็จเลยใส่เท็จ เท็จ จริงเท็จ เท็จ เท็จ จริงและเท็จเห็นไหมครูดูแค่สองช่องถ้ามันมีเท็จเป็นเท็จแต่ถ้ามันไม่มีถ้ามันไม่มีเท็จเป็นจริง เป็นจริงและก็สุดท้ายเอา P เชื่อมด้วยและกับ not Q และ R อ่ะทีนี้พอเชื่อมด้วยสองอันครูก็จะดูสองช่องและดูสองช่องช่องแรกดู P ใช่ไหมช่องที่สองดู not P และ R เชื่อมด้วยและเชื่อมด้วยและมีเท็จเป็นเท็จเพราะฉะนั้นจริงและเท็จได้เท็จจริงและเท็จได้เท็จจริงและจริงได้จริงเท็จเอ่อจริงแล้วเท็จได้เท็จเท็จและเท็จโอ้ทั้งหน้าเป็นเท็จหมดเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องดูแล้วเท็จทั้งหมดแน่นอน เห็นไหม มันก็ทำให้เราทำได้ง่ายขึ้นทำได้ง่ายขึ้นถ้าดูแบบครูหรือหนูจะดูแบบอื่นก็ได้แล้วแต่บางคนมีวิธีการจับไม่เหมือนกัน แต่ขอให้ทำให้ถูกแค่นั้นเอง นะคะอ่ะลองดูข้อที่สี่ ข้อที่สี่ ข้อที่สี่ P และ Q แล้ว R ก็ต่อเมื่อ P หรือ Q แล้ว R อันนี้มีสามประพจน์ถูกไหม P Q R ก็มีแปดกรณีเหมือนกันก็ P Q R เหมือนเดิม P Q R แบ่งสี่อันแรกแบ่งสี่จริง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  เท็จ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 อันที่สองแบ่งสองก็เป็นจริงจริงเท็จเท็จ จริงจริงเท็จเท็จสุดท้ายแบ่งหนึ่งก็เป็นจริงเท็จ จริงเท็จ จริง เท็จจริงเท็จแล้วก็ทำในวงเล็บใช่ไหมคะก็จะเป็นวงเล็บใหญ่ ใช่ไหมแต่ครูทำวงเล็บข้างหน้าก่อนวงเล็บหน้าครูก็ทำอะไรก่อนคะ P และ Q เชื่อมด้วยและมีเท็จเป็นเท็จ P กับ Q ครูดูช่องที่หนึ่งกับสองก็เป็น จริงจริงที่เหลือเป็นอะไรหมดเลย เป็นเท็จหมดเลย นะ มันก็จะเพิ่มความรวดเร็วแล้วก็ทำอะไรคะ P และ Q เชื่อมด้วยถ้าแล้วกับ R ครูก็ต้องดูช่อง P และ Q กับช่อง R ทีนี้หนูดูดีๆนะว่าอะไรดูหน้าอะไรอยู่หน้าอะไรอยู่หลังนะคะ P และ Q อยู่หน้าจริงแล้วจริงได้จริงจริงแล้วเท็จได้เท็จ อันนี้หน้าเท็จหมดเลยเป็นเท็จเออเป็นจริงโทษค่ะเป็นจริงทั้งหมดเพราะว่าทั้งหน้าเป็นเท็จครูก็ไม่ต้องดูอะไรแล้ว นะก็เป็นจริงได้เลยนะคะ จริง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  จริง ต่อไปค่ะ อ่าวงเล็บหลังวงเล็บหลังทำไงคะ ก็ทำในวงเล็บอีกเพราะว่ามันเป็นวงเล็บใหญ่วงเล็บย่อยใช่ไหมก็ทำเหมือนเดิมค่ะทำ P หรือ Q ก่อนทีนี้เชื่อมด้วยหรือมีจริงเป็นจริง P หรือ Q ก็ดูหนึ่งกับสองใช่ไหมคะจริงหรือจริงได้จริงจริง จริงจริง จริงจริงแล้วก็เท็จเท็จแล้วก็เอา P หรือ Q เชื่อมด้วยถ้าแล้ว R เห็นไหมคะเราก็จะดูที่ P หรือ Q แล้วก็ดูที่ R P หรือ Q อยู่หน้าใช่ไหมครูก็จะเป็นจริงจริงจริงได้จริงจริงเท็จได้เท็จจริงจริงได้จริงจริงเท็จได้ เท็จจริงเท็จได้เท็จจริงเท็จได้เท็จแล้วก็ทั้งหน้าเป็นเท็จทั้งหมดเลยก็ได้จริงจริง เฮ้ย ครูดูผิดหรือเปล่าวะขอโทษขอโทษโทษโทษ ครูดูผิดช่อง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครูก็ว่าอยู่ เอาใหม่นะเริ่มใหม่เลย ดูที่ช่องนี้กับช่องนี้ ช่อง P หรือ Q กับช่อง R จริงจริงได้จริงถ้าจริงแล้วจริงได้จริงถ้าจริงแล้วเท็จได้ เท็จถ้าจริงแล้วจริงได้จริง ถ้าจริงแล้วเท็จได้เท็จ ถ้าจริงแล้วจริงได้จริงถ้าจริงแล้วเท็จได้เท็จแล้วก็ข้างหน้าเป็นเท็จก็ได้ จริงจริง โอเคแล้วสุดท้ายก็เอาทั้งสองอันนี้ก็คือช่องนี้ ช่อง P และ Q แล้ว R กับช่อง P หรือ Q แล้ว R เอามาเชื่อมกันก็กลายเป็นตัวนี้ที่หนูจะเอามาเขียน นะคะหนูก็ดึงเอาตัวนี้มาเขียนเลยก็ดูสองช่องนี้นะครูดูสองช่องนี้เชื่อมด้วยอะไรคะก็ต่อเมื่อก็ดูง่ายค่ะเหมือนกันเป็นจริงต่างกันเป็นเท็จจริงจริงได้จริงเท็จเท็จได้จริงจริงจริงได้จริงจริงเท็จได้เท็จจริงจริงได้จริง จริงเท็จได้เท็จแล้วก็จริงจริง ก็จะได้แบบนี้เพราะฉะนั้นในการดูตารางค่าความจริงให้หนูดูดีๆนะดูดีๆอย่างเมื่อกี้นี่ครูยังพลาดเลยเพราะว่าครูรีบไปใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นดูให้ละเอียดให้รอบคอบเพราะว่าถ้าผิดตัวใดตัวหนึ่งครูให้ศูนย์ทันที นะคะต่อให้หนูทำมาถูกหมดทั้งหมด ทุกอันแต่ว่ามีผิดแค่อันเนี้ยศูนย์เลยนะ ใจร้าย โอเคค่ะต่อไปข้อที่ ห้าข้อสุดท้ายข้อที่ห้าข้อสุดท้าย P Q R S ทีนี้มีกี่กรณีเนี่ยถ้าเป็น P Q R S P Q R S มีสี่กรณีก็คือสองกำลังอะไรคะสองกำลังสี่ สองกำลังสี่ก็คือสองคูณกันสี่ตัวนะสอง สอง สี่ สี่ สอง แปด แปด สอง สิบหกอ่าอันนี้จะเยอะหน่อยสิบหกกรณีแต่ว่าครูจะไม่ค่อยออกหรอกสิบหกกรณีมันเยอะขี้เกียจเขียน ใช่ไหมก็จะไม่ค่อยออกแต่ว่าเอาให้ดูเฉยๆว่าถ้ามันมีสิบหกเอ่อถ้ามันมีสิบหกกรณีทำยังไง มีทั้งหมดสี่ประพจน์ก็ P Q R S ใช่ไหมคะก็ถ้าเป็นสิบหกตัวแรกเราก็ต้องแบ่งครึ่งเมื่อกี้มีแปดแบ่งครึ่งเป็นสี่ สี่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมีสิบหกก็ต้องแบ่งครึ่งเป็นแปด แปดก็เป็นจริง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  จริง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 แปดตัวแล้วก็เท็จแปดตัว ต่อไปตัวที่สอง Q เมื่อกี้ตัวแรกแบ่งแปดตัวที่สอง แปดก็แบ่งเป็น สี่ใช่ไหมคะก็จะเป็นจริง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  เท็จ เท็จ เท็จเท็จ จริงจริง จริงจริงแล้วก็เท็จเท็จ เท็จเท็จ พอตัวที่สามตัวที่สองแบ่งสี่ตัวที่สามก็แบ่งเท่าไหร่คะก็เอาสี่มาแบ่งอีกเป็นสองก็เป็นจริงจริง เท็จ เท็จ จริงจริง เท็จเท็จ จริงจริงเท็จ เท็จ จริงจริงแล้วก็ เท็จ เท็จและสุดท้ายก็แบ่งหนึ่งถูกไหมแบ่งสองแล้วก็แบ่งหนึ่งก็เป็นจริงเท็จ จริงเท็จ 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 จริงเท็จแล้วก็จริงเท็จไหมคะแล้วก็ทำค่ะทำในวงเล็บเลยทำในวงเล็บ ก็ทำอะไรก่อนดีทำ P และ Q ก่อนเออ Q และ R ก่อน Q และ R เชื่อมได้แล้วเอา Q และ R แต่ว่าครูขอทำ not ไปเลยแล้วกันนะคะเพราะว่า ครูหาแล้วก็ทำเป็นตรงข้ามได้เลย Q และ R เชื่อมได้แล้ว Q กับ R ครูจะดูช่องนี้จริงและจริงได้จริงแต่ถ้าเป็น not ก็จะได้เท็จ ไหมคะต่อไปค่ะจริงและจริงได้จริงตรงข้ามก็จะเป็นเท็จ จริงและเท็จได้ ได้อะไรเชื่อมด้วยและจริงและเท็จได้เท็จก็จะเป็นจริง อ่าจริงและเท็จได้เท็จก็จะเป็นจริงเป็นเท็จ เป็นเท็จเป็นจริงเป็นจริงเป็น เท็จเท็จทั้งหมดเลยทีเนี้ย โอ้ย ขอโทษ เป็นจริงทั้งหมดเอา เป็นจริงทั้งหมด เพราะว่ามันตรงข้าม ใช่ไหมมันตรงข้าม เพราะว่าถ้าเชื่อมด้วยและเนี่ย มันเป็นเท็จ มันก็จะเป็นถ้ามันเชื่อมด้วยและมีเท็จเป็นเท็จเลยแต่ว่าตรงข้ามก็จะเป็นจริง เป็นจริงเป็นจริงอ่าต่อไปค่ะต่อไปพอทำเสร็จแล้วครูก็เอา P เชื่อมด้วยถ้าแล้วกับ not Q และ R แต่ทีนี้ข้างหน้ามันเป็น not เพราะว่าครูหามาได้เท่าไหร่ครูก็ใส่ not ก็เป็นตรงข้ามเพราะฉะนั้น ครูก็จะดูที่ช่องนี้ช่อง P กับ P กับ R เอ้ย not P กับ not Q และ R P not Q และ R เชื่อมด้วยถ้าแล้วหน้าจริงหลังเท็จถึงจะเป็นเท็จใช่ไหมแต่ถ้ามันเป็น not ก็คือมองง่ายๆเลยว่าถ้าหน้าจริงหลังเท็จเป็นจริงหน้าจริงหลังเท็จเป็นจริงหน้าจริงหลังเท็จเป็นจริงเพราะว่าตรงข้ามใช่ไหมหน้าจริงหลังจริงเป็นเท็จเป็นเท็จเป็นจริงเป็นจริง เป็นเท็จ เป็นเท็จที่เหลือเป็นอะไรหมดเลยเป็นเท็จหมดเลย อ่าเป็นเท็จหมดเลย แล้วสุดท้ายครูก็เอาตัวที่ได้ข้างหน้ามาเชื่อมด้วยถ้าแล้ว S ก็จะเป็น not ของ P แล้ว not Q และ R เชื่อมด้วยถ้าแล้ว S เห็นไหมคะ ครูก็จะดูที่ช่องนี้ค่ะ เดี๋ยวลบตรงนี้ก่อนนะ สองช่องนี้ แต่อย่าลืมนะ โอ้ย ไม่ใช่ สองช่องนี้ แต่อย่าลืมนะว่าถ้าเชื่อมด้วยถ้าแล้วเนี่ยมันจะสลับที่กันไม่ได้ เพราะฉะนั้นหนูก็ต้องดูว่าอะไรเป็นตัวหน้าอะไรเป็นตัวหลัง โอเคไหมคะ อันนี้เป็นตัวหน้า จริงแล้วจริงได้จริง จริงแล้วเท็จได้เท็จ เท็จ หน้าหน้าเท็จเป็นเท็จหมดเลย จริงแล้วจริงได้จริง โอ้ย หน้าเท็จเป็นจริงหมดเลย หน้าเท็จเป็นจริงหมดเลย นะ แล้วก็จริงแล้วเท็จได้เท็จ ที่เหลือเห็นไหมคะ หน้าเป็นเท็จหมดเลย เพราะฉะนั้นเป็นอะไรหมดเลยคะ เป็นจริงทั้งหมดเลย อ่าก็จะได้จริงทั้งหมด นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการสร้างตารางค่าความจริงในกรณีที่มันมีค่ามีประพจน์หลายประพจน์แล้วเขาไม่ได้ให้ค่าความจริงอะไรมาเลย เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ดูทุกกรณีว่าแต่ละกรณีเนี่ยมีค่าความจริงเป็นอะไรบ้างนะคะ แต่เวลาครูออกข้อสอบครูก็จะไม่ออกเอ่อสี่ประพจน์เนี่ยจะไม่ออกแน่นอนเพราะว่ามันเยอะสิบหกกรณี มันใช้เวลาเยอะมากก็จะออกแค่ สองกรณีสามกรณีก็พอนะคะ ถ้าใครมีปัญหาสงสัยอะไรทักมาถามครูได้นะคะ ในเรื่องนี้การสร้างตารางค่าความจริงสำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้ว แต่ครั้งหน้าเราจะมาเจอกันในเรื่องการสมมูลนะคะ การสมมูลจริงๆแล้วมันจบคอร์สแล้ว เนาะแต่ว่าเรื่องการสมมูลเนี่ย ขอใส่ให้หน่อยเนาะเพราะว่ามันออกข้อสอบ เยอะออกข้อสอบเยอะมากใช้เยอะด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วก็สวัสดีค่ะ